คต 2. ยาแรงปราบพุทธพาณิชย์และไสยศาสตร์ มหาเถรสมาคมมส.ประกาศมาตรการคุมเข้มกิจกรรมที่บิดเบือนหลักศาสนาโดยมีคำสั่งห้ามดำเนินการดังต่อไปนี้ ในเขตพุทธสถาน การสร้างหรือโปรโมทวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ไม่ใช่การเจริญอนุสติ พิธีกรรมทางไสยศาสตร์หรือกิจกรรมที่อยู่นอกเหนือหลักพระธรรมวินัย การนำรูปเคารพที่ไม่สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาเข้ามาในวัด เป้าหมายคือการดึงศรัทธากลับสู่แก่นคือปริยัติการเรียนปฏิบัติการทำ และปฏิเวธคือผลจากการเรียนการทำอย่างแท้จริง 3. ปรับโครงสร้างองค์กรเงินเดือนพระนิตยภัต เพื่อให้การทำงานคล่องตัวขึ้นมหาเถรสมาคมมส.มีมติยุบรวม กลุ่มภารกิจจากเดิม6ด้านเหลือเพียง4ด้านหลักก็ได้แก่ การปกครองและฐานข้อมูลเน้น ทำ Big Data พระ ถึงวัดทั่วประเทศการศึกษาพัฒนาหลักสูตรให้ทันโลกแต่คงไว้ซึ่งพระธรรมวินัย การเผยแผ่รวมงานปฏิบัติธรรมและพระธรรมทูตเข้าด้วยกัน สาธารณูปการและศาสนสมบัติดูแลทรัพย์สินวัดโดยใช้งานสาธารณสงเคราะห์เป็นหน้าที่ ร่วมกับ ทุกฝ่ายนอกจากนี้จะมีการทบทวนอัตรานิตยภัตเงินเดือนพระ ใหม่ให้สอดคล้องกับภาระงานและสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันรวมถึงการปรับโครงสร้างสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพศ.ให้ทำงานเชิงรุกสนองนโยบาย มหาเถรสมาคมมส.ให้ดียิ่งขึ้น 4. ใช้ Big Data และความโปร่งใสนโยบายใหม่เน้นการนำระบบดิจิทัลมาใช้บริหารจัดการข้อมูลพระเณรและวัดทั่วประเทศ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้และใช้ประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบายลดความซ้ำซ้อนของตำแหน่งและเขตการปกครอง ก้าวต่อไปมหาเถรสมาคมมส.ได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพศ.ประสานกับคณะกรรมการ คุ้มครองพระพุทธศาสนาเพื่อตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนทั้ง12นโยบายนี้ทันที โดยไม่มีการรอเวลาเพื่อให้เห็นผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด นี่คือ มหาเถรสมาคม ประเดิมปี 2569 สั่งยกเครื่องคณะสงฆ์เลิกวัดผลงานที่สิ่งปลูกสร้างสั่งแบนพุทธพาณิชย์ในวัด ผมเกษตร เพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวรายงานข่าวชาวบ้านเพื่อให้รับรู้รับทราบทั้งวัดบ้านราชการสถานศึกษาในวันนี้กับข่าว มหาเถรสมาคม ปรับ ในหลายเรื่อง ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและวัดวาอารามต่างๆในภาพรวมทั้งประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรก็จะได้นำหลักปรัชญาที่เป็น แง่คิดเตือนจิตเตือนใจของผู้มีสติปัญญาทั้งหลายนะครับที่เราได้ ทำความเข้าใจได้ศึกษา เรื่องของตนเองเราศึกษาศาสตร์นอกตนเองนั้นเป็นการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ แต่การศึกษาศาสตร์ภายในร่างกาย อันยาว1 วากว้าง1 ศอกหนา1 คืบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทีเดียวนะครับ ก็ขอให้เราทำความเข้าใจว่าเราทำการใดๆง่ายไม่เข้าใจทำการใดๆก็จะยาก บุคคล ในโลกใบนี้เข้าใจ กระทำการใดๆก็จะแม่นยำมั่นคงชัดเจนชนะสำเร็จทุกประการ บุคคลใดถ้าไม่เข้าใจ เรื่องของตนเองกระทำการใดๆก็จะอ่อนแอหวั่นไหวผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ผิดพลาดได้ยากนะครับดังนั้นการเข้าใจตนเอง จิตใจนั้นก็จะสบายเบาไม่เข้าใจตนเองใจนั้นก็อึดอัด หนักนะครับ ดังนั้นขอให้เราได้ทำความเข้าใจตนเองใจเข้าใจตนเองก็อยู่เหนือทุกข์เหนือสุขนะครับท่านผู้ฟัง จิตใจของเราถ้าเราไม่เข้าใจจิตใจนั้นก็อยู่ได้ด้วยอำนาจ แห่งเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งสุขนะครับท่านผู้ฟัง ก็ขอให้เราได้เข้าใจ จิตใจตนเองใจนั้นก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ถ้าไม่เข้าใจจิตใจตนเอง ใจนั้นก็หลุดพ้นจากความสุขไป นะครับถ้าไม่เข้าใจแสวงหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ดังนั้นจิตใจที่เราไม่เข้าใจ ใจของตัวท่านเองก็จะถูกความทุกข์ ครอบงำ เข้าเมื่อไม่เข้าใจจิตใจตนเองก็จะถูกความสุขนั้นครอบงำได้ ก็ขอให้เราได้ทำความเข้าใจมาฝึกจิตฝึกใจทำจิตใจให้สงบนิ่ง ต่อเหตุการณ์ต่างๆที่กระทบ ถ้าเราไม่เข้าใจตนเองจิตใจนั้นก็จะวุ่นวาย หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ต่างๆที่กระทบอยู่เสมอ คนที่ หันมามอง กำหนดจิตตานุปัสสนาทำความเข้าใจตนเองใจนั้นก็ปกติอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่เข้าใจจิตใจตนเองจิตใจนั้นก็วิตกกังวลลังเลสงสัยไปทุกๆเรื่อง ที่เกี่ยวข้องผูกพันกันนะครับท่านผู้ฟัง ขอให้เข้าใจจิตใจตนเองทำการใดๆใจนั้นก็จะมีพลังมีอำนาจชนะสำเร็จได้ เมื่อเข้าใจจิตใจตนเอง จิตใจก็จะอยู่เหนือเครื่องเศร้าหมองตัณหาความอยากราคะความกำหนัดได้ เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองใจนั้นก็จะมีความสงบทุก อิริยาบถคือการยืนเดินนั่งนอนและอิริยาบถย่อยทุกอย่างทุกประการ เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองก็จะอยู่ใจนั้นก็จะอยู่เหนือความแก่ความเจ็บและก็ความตาย ไม่ไปผูกพันไว้กับความแก่ความเจ็บความตายทุกวันนี้เราก็ห่วง เมื่อเราแก่ก็ห่วงความแก่เมื่อเจ็บก็ห่วงความเจ็บเมื่อตายก็ กลัวความตายจะมาเยือนนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจจิตใจเราเช่นนี้ก็จะอยู่เหนือเรื่องของความแก่ความเจ็บความตายแต่ถ้าใจไม่เข้าใจ ก็จะถูกความแก่ ความเจ็บความตายนั้นครอบงำจิตใจก็ส่งผลให้จิตใจนั้นเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา กลัวแก่กลัวเจ็บกลัวตายนั่นเองขอให้เข้าใจตนเองเถิดว่าการฝึกฝนจิตใจตนเองอบรมจิตใจตนเอง ให้เข้าถึงแก่นแห่งธรรมนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเมื่อเราเข้าใจ จิตใจตนเองก็จะปราศจากเหตุผลข้อสงสัย บางครั้งเมื่อเราไม่เข้าใจ จิตใจตนเอง ใจ อาจจะอ้างเหตุผลมีข้อสงสัยไม่มีวันจบสิ้น เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองก็จะหลีกหนีความชั่วร้ายทั้งปวง เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองก็จะสร้างความดีตลอดเวลา เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองก็จะสงบนิ่งตลอดเวลา เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ เมื่อเข้าใจ จิตใจตนเองจะอ่านจะเขียนจะพูดก็เข้าใจได้ง่าย เข้าใจจิตใจตนเองก็ง่ายแก่การอบรมสั่งสอนนะครับถ้าเข้าใจจิตใจตนเองทำการใดๆก็จะเรียบง่าย เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองก็จะมีการรับรู้ได้โดยง่าย เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองใจนั้นก็จะมีพลังสร้างสรรค์ความดีงามได้โดยง่าย เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองก็จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เมื่อเข้าใจจิตใจตนเองก็จะพัฒนาสร้างสรรค์ศิลปะงดงามอย่างยั่งยืนนะครับท่านผู้ฟัง การเข้าใจ จิตใจตนเองนั้นก็จะส่งผลให้กายวาจาและใจนั้นสงบนิ่งเรียบร้อยทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน การเข้าใจจิตใจตนเองทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนก็จะละเอียดปราณีตงดงามตลอดเวลา ดังนั้นก็ขอให้เราได้ ใช้ปัญญาเป็นพาหนะนำพา นักพรตนักบวชที่ต้องการหนทางพ้นทุกข์ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน บุคคลที่เจริญด้วยปัญญานะครับท่านผู้ฟังเมื่อมีความเข้าใจตามความเป็นจริงของโลกและสังคมโลก ก็จะ เข้าใจโลกและสังคมโลกได้เป็นอย่างดี บุคคลที่เจริญด้วยปัญญาอยู่กับความจริงของโลกอยู่กับความจริงของสังคม ของโลกได้อย่างงดงาม คนที่มีปัญญาอยู่เหนือเหตุผลของตนเองและก็บุคคลอื่นๆผู้ที่มีปัญญาไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไขให้กับตนเองและก็บุคคลอื่น บุคคลที่มีปัญญาสามารถระงับอารมณ์ความรู้สึกได้โดยง่ายผู้มีปัญญาสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้โดยง่าย ผู้มีปัญญาจะมี จิตใจที่มีสติจิตใจที่มีสมาธิและก็จิตใจที่สงบ ดังนั้นผู้ที่มีปัญญากายก็สะอาดใจก็บริสุทธิ์จิตก็หลุดพ้น ผู้ที่มีปัญญา จะมีสติกำหนดทุกขณะลมหายใจเข้าออก ผู้ที่มีปัญญาย่อมเข้าใจเท่าทัน อารมณ์ความรู้สึกทุกขณะลมหายใจเข้าออกผู้มีปัญญา ก็จะมีชีวิต เพื่อบุคคลอื่นตลอดเวลาผู้มีปัญญา เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ผู้มีปัญญาเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ความรู้สึกของตนเองและก็คนอื่นๆ ผู้มีปัญญาจะเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกผู้มีปัญญามีจิตที่เป็นสมาธิมีความสงบเป็นปกติ ผู้ที่มีปัญญาจิตใจจะเบิกบานผ่องใสอยู่ตลอดเวลาผู้มีปัญญาชีวิต ก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ ผู้มีปัญญาก็จะมีจิตใจมั่นคงอยู่ตลอดเวลานะครับท่านผู้ฟังผู้มีปัญญาก็จะมีความยุติธรรม อยู่ตลอดเวลา ผู้ที่มีปัญญากายวาจาและจิตใจ ก็จะปกติตลอดเวลาผู้มีปัญญานั้น ก็จะมีสติมีสมาธิมุ่งมั่น ไปยัง เส้นทางที่จะให้หลุดพ้นได้ผู้มีปัญญาก็มุ่งมั่นทำความเพียรเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีปัญญานั้นละวางความรู้สึกดีใจเสียใจออกจากจิตใจได้ตลอดเวลา ผู้มีปัญญานั้นสละ ละ บาปความชั่วร้ายจากชีวิตจิตใจ ผู้มีปัญญาก็จะกำจัดชำระล้าง บาปอกุศลต่างๆออกจากจิตใจของตนตลอดเวลา ผู้มีปัญญานั้นก็ยึดมั่นในเรื่องที่ดีทานศีลภาวนาบำรุงเลี้ยงจิตใจให้เกิดความสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ผู้มีปัญญานั้นจิตใจก็จะสุขุมรุ่มลึกรอบคอบทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ผู้ที่มีปัญญาย่อมเป็นที่ยอมรับของบุคคลที่มีการศึกษาผู้มีปัญญาจะพูดจะเจรจาสื่อสารใดๆย่อมเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน ผู้ที่มีปัญญากระทำการใดๆย่อมเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน ผู้มีปัญญากระทำการใดๆสาธารณชนก็จะสนับสนุนส่งเสริมการกระทำนั้นๆผู้มีปัญญามีความมุ่งมั่นเรียกว่ามีความขยันหมั่นเพียร เพียรสร้างความดีอยู่ตลอดเวลาผู้มีปัญญานั้นก็จะนำพาสาธารณชน ไปสู่ความดีงาม ผู้มีปัญญาจะ ลิขิตขีดเขียนบันทึกสิ่งใดๆย่อมเป็น ความจริงตลอดเวลาผู้มีปัญญาจะค้นคว้าแสวงหาความเป็นจริง ของชีวิตอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่มีปัญญานั้นเป็นบุคคลที่เสียสละมีชีวิต เพื่อให้บุคคลอื่นและก็ตนเอง ก็จะได้รับ เกิดความดีงามเสมอเหมือนกันหมดทุกประการผู้มีปัญญา กระทำการใดๆก็ก่อให้เกิดเป็นธรรมกับตนเองและก็บุคคลอื่น ผู้ที่มีปัญญาจะมีความเมตตาต่อสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย บุคคลผู้มีปัญญานั้นจะมีความขยันหมั่นเพียร ทำจิตใจให้หลุดพ้นจาก ตัณหาความ อยากราคะความกำหนัดกิเลสเครื่องเศร้าหมองได้ผู้มีปัญญา ย่อมเจริญด้วยทรัพย์ หรือมีมากกว่าปัจจัยสี่เหล่านี้เป็นต้นนะครับก็เป็นเรื่องของผู้มีปัญญา สำหรับผู้ที่มีปัญญานั้น ก็จะทำจิตใจของตนให้สงบอยู่ตลอดเวลา ผู้มีปัญญาอยู่ณที่ใดสถานที่ใดสถานที่นั้นก็จะร่มเย็นสถานที่นั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่มีปัญญาเป็นบุคคลที่มีอำนาจเหนือกว่าบุคคลที่มีความรู้อื่นใดๆทั้งปวง ผู้มีปัญญาจะกระทำการใดๆก็เป็นไปเพื่อสาธารณบุคคล ทั่วๆไป บุคคลผู้มีปัญญาจะพูดสื่อสารเจรจาใดๆก็เพื่อให้เกิดความงอกงามและดีงามกับสาธารณชนนั้น พูดถึงบุคคลที่ เจริญด้วยสมาธิการรับรู้ของตาหูจมูกลิ้นกายและใจละเอียดปราณีต รอบคอบสุขุมยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่เจริญสมาธิมีสมาธิ ก็สามารถแยกแยะการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจได้อย่างปกติ ผู้ที่ฝึกสมาธิจะคิดจะพูดกระทำการใดๆ ก็เป็นไปเพื่อให้เกิดความดีงามกับสาธารณชนผู้ที่มีสมาธิ ฝึกสมาธิ เวลาตาหูจมูกลิ้นกายและใจรับรู้ก็จะสงบนิ่งอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ ฝึกสมาธิมีสมาธิก็จะสามารถระงับ ยุติการรับรู้ต่างๆของตาหูจมูกลิ้นกายและใจได้อย่างปกติ ผู้ที่ฝึกสมาธิมีสมาธิก็จะนำเอาสมาธิไปกำกับกำหนด ควบคุมการเปลี่ยนแปลงในการยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถต่างๆทั้งอิริยาบถใหญ่บทย่อย ได้อย่างละเอียดปราณีตงอกงาม ผู้ที่ฝึกสมาธิมีสมาธิมีความแม่นยำจดจำเป็นเลิศ ผู้ที่ มีสมาธิฝึกสมาธิการรับฟังข่าวสารข้อมูลต่างๆได้ละเอียดสุขุมรอบคอบผู้ที่ฝึกสมาธิเวลาอบรมสั่งสอนก็จะจดจำเข้าใจได้ง่าย ผู้ที่ฝึกสมาธิมีสมาธิกระทำการใดๆก็จะชนะสำเร็จได้โดยง่าย ผู้ที่ฝึกสมาธิมีสมาธิกระทำการใดๆเป็นที่ยอมรับกับสาธารณชน ผู้ที่ฝึกสมาธิมีสมาธิเวลาจะขีดเขียนบันทึกใดๆก็จะละเอียดแม่นยำชัดเจน เข้าใจได้โดยง่ายนะครับก็เรื่องของผู้ที่ฝึกสมาธิ ก็ผู้ที่ฝึกสมาธิมีสมาธิ เวลาภาคเพียร จิตใจที่ภาวนาย่อมเกิดปัญญาได้ง่ายผู้ที่ฝึกสมาธิเจริญสมาธิมีสมาธิเวลาอ่านเวลาเขียนหนังสือย่อมจดจำเนื้อหาสาระได้อย่างง่ายดาย ผู้ที่ฝึกสมาธิเจริญสมาธิมีสมาธิเวลาพูดเจรจาสื่อสารใดๆออกไป ผู้ที่ได้ยินได้ฟังก็ย่อมเข้าใจได้โดยง่าย ผู้ที่มีสมาธิฝึกสมาธิเจริญสมาธิก็จะมีความสงบ ไม่ยินดีต่อการรับรู้ใดๆผู้ที่มีสมาธิเจริญสมาธิฝึกสมาธิก็จะมีสีผิวพรรณที่งดงามอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ฝึกสมาธิมีสมาธิก็จะมีความคิดมีคำพูดเป็นธรรมอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ฝึกสมาธิจิตเป็นสมาธิสภาวะจิตก็มีธรรมเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่เจริญสมาธิฝึกสมาธิจิตใจก็จะมั่นคงต่อการรับรู้อยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ฝึกสมาธิจิตใจก็จะเบิกบานผ่องใสอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ฝึกสมาธิเจริญสมาธิสภาวะจิตนั้นก็จะมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้นผู้ที่มีสมาธิฝึกสมาธิธรรมะย่อมเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นได้เป็นอย่างดี ดังนั้นผู้ที่เจริญสมาธิฝึกสมาธิปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ธรรมะเหล่านั้นย่อมเกิดเป็นผลกับบุคคลเหล่านั้น ผู้ที่เจริญสมาธิฝึกสมาธิมีสมาธิจิตใจก็จะมุ่งมั่น ภาคเพียรสร้างกรรมดีงาม